คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ผมขออภิปรายในเรื่องรายงานนี้สักสองสามประเด็นนะครับที่เป็นประเด็นที่ เป็นปัญหาแล้วก็ พี่น้องประชาชนหลายคนก็ มีความเป็นห่วงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่สำนักงานกำกับกิจการพลังงานเนี่ยได้พูดถึงโครงการที่ได้ทำไว้ แล้วก็เป็นแผนงานที่กำลังจะ มีการพัฒนาเรื่องการสร้างโรงไฟฟ้าในอนาคต เรื่องแรกคือเรื่อง โรงไฟฟ้าจากขยะนะครับ ซึ่งผมอ่านในรายงานเนี่ยก็ตรงกับที่ผมคิดนะครับคือว่า ท่านบอกว่ามีคนมายื่นข้อเสนอขอขายไฟฟ้าจำนวนเก้าราย ในปีหกสองนะครับ และมีเพียงหนึ่งโครงการที่ผ่านการพิจารณา ซึ่งก็จะเห็นว่าอัตราการที่จะประสบความสำเร็จในการได้รับ ใบอนุญาตให้สร้างโรงไฟฟ้า จากขยะเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นในปัจจุบันเช่นหนึ่งครับว่าโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยแทบไม่ได้เกิดเลยนะครับ แสดงว่านโยบาย หรือหลักเกณฑ์ต่างๆของกกพเนี่ย มีปัญหาจริงๆนะครับผมว่าคิดว่าท่านต้องต้องคิดในเชิงบวกและแก้ไขปัญหานี้เพราะว่า ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย ผมว่าเชื่อมั่นนะครับและอยากให้เกิดโรงไฟฟ้าขยะ นะครับเพราะมันจะเป็นประโยชน์ ต่อชุมชนในการกำจัดขยะ และยังได้ไฟฟ้านะได้ค่าไฟฟ้าได้รายได้จากการเผาขยะด้วย ซึ่งผมว่าเนี่ยพี่น้องประชาชนทุกคนเข้าใจและยอมรับ แต่ว่า สุดท้ายมันก็มาติดที่กกพนะครับที่ไม่มีวิสัยทัศน์แล้วก็ไม่ปรับการทำงานเพื่อให้เกิด การสร้างโรงไฟฟ้าขยะได้อย่างแท้จริงนะครับผมว่านี่ผมถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ติดอยู่ที่กกพเลยนะครับเห็นจากรายงานก็ทราบเองว่าขอมาเก้ารายท่านก็ให้แค่หนึ่งราย นะครับไม่ทราบว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรอยากให้ท่านที่ชี้แจงเรื่องนี้นะครับ ท่านอาจจะอ้างว่าติดที่มหาดไทยติดที่ท้องถิ่นไม่มีความพร้อมนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าในฐานะที่ท่านเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะให้ใบอนุญาตการรับซื้อไฟฟ้าตรงนี้ ท่านก็ต้องลงไปดูนะครับไปผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ เรื่องที่สองที่ผมคิดว่าเกิดได้น้อยมากก็คือโรงไฟฟ้าชีวมวล หรือโรงไฟฟ้าที่ใช้วัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตร มาเผามาให้ความร้อนเพื่อไปปั่นไฟนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากนะครับเพราะเป็นการที่นำเศษไม้ ผมเรียกอะไรฟางข้าว วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรแม้แม้แต่โรงน้ำตาลเองเนี่ยเขาก็มี ชานอ้อยนะครับที่เอามาเผาให้เป็นพลังงานได้ แต่ผมติดตามมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาท่านก็ไม่ได้เปิดโครงการเหล่านี้เลยนะครับ ทั้งที่โครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นอ้อยเนี่ย นะครับเขามีชานอ้อยเหลือเนี่ย ถ้าเอาไปผลิตไฟฟ้าได้และขายให้รัฐบาลขายให้กให้กับการไฟฟ้าได้เนี่ย ก็จะเป็นรายได้ที่สูงขึ้นของโรงน้ำตาล ซึ่งรายได้เหล่านี้ก็จะนำไปแบ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อีกทำให้ราคาอ้อยก็สูงขึ้น หรือแม้แต่เรื่องของยางพารานะครับที่เขาตัดไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะมีเศษไม้ที่เหลือ ซึ่งถ้าเศษไม้เหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปเผาเป็นเชื้อเพลิงเพื่อผลิตไฟฟ้า ก็จะส่งผลให้ ไม้ที่เกษตรกรไปขายมีราคาสูงขึ้นนะครับนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของไฟฟ้านะครับ เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเกษตรกรด้วยในการที่เขาจะได้ขาย สินค้าเกษตรของเขาได้ในราคาดีขึ้น แต่ท่านกลับไม่ได้มีโครงการเหล่านี้เลยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ได้ความสำคัญกับเรื่องที่เป็นนโยบายที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ก็อยากจะถามท่านด้วยว่าท่านมีแนวคิดหรือมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไรนะครับที่จะส่งเสริมให้เกิด โรงไฟฟ้าชีวมวล ที่จะช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกร และสุดท้ายครับคือเรื่องโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงาน สะอาด หรือบางคนใช้ว่า renewable energy เช่นลมกังหันลมนะครับ โรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ พี่น้องประชาชนสนใจมากนะครับนักลงทุนก็สนใจกันเยอะ อยากจะลงทุนเพราะวันนี้เทคโนโลยี ทั้งโซล่า ทั้ง wind turbine เนี่ย มันมีราคาถูกลงมาก และมีประสิทธิภาพสูงสามารถผลิตไฟฟ้าได้ ในราคาที่ถูกนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีโครงการเหล่านี้เกิดขึ้นเลยนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเหมือนกกพแช่แข็ง โรงไฟฟ้าพลังงาน renewable energy ซึ่งทั่วโลกเนี่ยเขาส่งเสริมกันนะครับ เพราะนอกจากจะเป็นพลังงานที่สะอาดและราคาถูกลงแล้วเนี่ย ยังลดการนำเข้าแก๊ส ลดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อมาปั่นไฟอีกด้วย ครับผมว่าด้วยสองสามเรื่องที่ผมได้กล่าวเนี่ย สะท้อนเห็นว่า นโยบายการทำงาน ในการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าในประเทศเนี่ย ไม่ตอบโจทย์ของการพัฒนาประเทศเลยนะครับ เหมือนอยู่แบบอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะฮะ ไม่มีการปรับตัวไม่มีการแก้ปัญหาเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง และอีกเรื่องนึงที่ผมอยากฝากไว้ครับคือเรื่องกองทุนพัฒนาไฟฟ้าซึ่งเป็นกองทุนที่ ทางกกพเนี่ยเก็บเงินจากโรงไฟฟ้านะครับอย่างโรงไฟฟ้าแก๊สเนี่ยก็จะเก็บเป็นหนึ่งสตางค์ต่อกิโลวัตต์เอา โรงไฟฟ้าใหญ่โรงหนึ่งก็เสียประมาณปีหนึ่ง ร้อยกว่าล้านนะครับให้กับกองทุน ร้อยกว่าล้านบาทนะครับ ผมจำจำตัวเลขได้มาบตาพุธเนี่ยประมาณปีละ สามถึงสี่ร้อย ล้านบาท นะครับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ แล้วมีหนำซ้ำเนี่ยโรงไฟฟ้าใหม่นะครับที่กำลังก่อสร้าง ท่านก็เก็บเงินแล้วนะครับเก็บเงินกองทุน ห้าหมื่น บาทต่อเมกะวัตต์ บางโรงเนี่ยก็เสียประมาณ ห้าหกสิบ ล้านต่อปี แม้แต่ในช่วงก่อสร้างยังไม่ได้ผลิตไฟฟ้า เงินเหล่านี้เก็บไปทำไมครับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าท่านก็ทราบ เก็บเงินไปเพื่อเอาเงินเหล่านี้ ไปพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า รัศมีห้ากิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้าหรือถ้าโรงไฟฟ้าขนาดเล็กก็อาจจะเหลือสามกิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้า อาจจะมีประชาชนได้ประโยชน์จากเงินเนี้ย สามสี่ ตำบล หมื่นถึงสองหมื่นคนซึ่งเป็นคนที่รับผลกระทบจากการก่อสร้างโรงไฟฟ้า เพราะงั้นเก็บเงินไปแล้วเนี่ยเงินเหล่านี้ท่านต้องส่งกลับไปในชุมชนให้เร็วที่สุด ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ได้นำเงินไปใช้แก้ปัญหาของเขา แก้ปัญหาผลกระทบ หรืออย่างน้อยเอาไปเยียวยาพัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชนของเขา ขอสร้างท่านทันแต่ปัจจุบันท่านรู้ไหมครับ เงินกองทุนบางแห่งเนี่ยส่งเข้าไป สามสี่ ปีแล้วยังไม่สามารถนำเงินมาใช้ได้เลย เพราะความล่าช้าของกกพ ไม่มีความพร้อม ไม่สามารถจัดตั้งกองทุนไม่สามารถบริหารจัดการให้เขานำเงินมาใช้ได้ทัน ซึ่งจริงๆเนี่ยวันแรกที่ส่งเงินเข้ากองทุน ท่านต้องให้เขาสามารถรีบนำเงินไปใช้ได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน เพื่อลดผลกระทบจากการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่กกพสร้างปัญหาให้กับชุมชนอย่างมากนะครับนี่ผมดูในรายงานท่านเนี่ยท่านเขียนว่า มีการมีการอนุมัติโครงการไปปีละ สองพัน กว่าล้าน แต่ท่านไม่เขียนนะครับว่าทั้งปีท่านเก็บเงินได้เท่าไหร่ มันมากกว่านั้นเยอะครับเพราะท่านใช้ไม่หมด มีปัญหามากนะครับ ผมอยากท่านชี้แจงด้วยรายงานท่านไม่ได้บอกว่าท่านเก็บได้เงินเงินได้ปีละกี่ล้านนะครับท่านบอกท่านจ่ายไปปีละ สองพันห้าร้อย กว่าล้าน แต่ผมรู้ว่าท่านเก็บเงินไปเยอะกว่านั้นมาก เงินที่เหลือไปไหนครับ ไปเข้ากระเป๋าใคร เก็บไว้ทำไมครับ เอามาดูแลแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนรอบโรงไฟฟ้าสิครับ ก็ฝากท่านแก้ระเบียบเรื่องนี้ด้วยครับเป็นปัญหามากครับขอบคุณครับ